สวัสดีครับผมเพชรนะครับวันนี้ผมพาชมที่ดินโฉนดแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นโฉนด2ใบติดกันนะครับแปลงใหญ่ก็คือ19ไร่1งานเศษนะครับแล้วก็แปลงเล็กก็คือ17ไร่3งานเศษ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่รวม27ไร่เศษนะครับ ผมจะแจกแจงรายละเอียดให้ดูนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยข้อดีก็คือติดทางสาธารณะ2ด้าน นะครับไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว นะครับ อีกด้านหนึ่งติดลำเหมืองสาธารณะนะครับ แนวต้นตาลที่เห็นเนี่ยก็คือเจ้าของที่ดินเขาปลูกต้นตาลเอาไว้นะครับแนวที่ดินก็คือแนวไร่อ้อยตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นทางสาธารณะ270 กว่าเมตรนะครับตลอดแนวนะครับปลูกต้นตาลไว้ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกเนี่ย22 ต้นนะครับต้นตาลนี้คือเจ้าของที่ปลูกไว้วิวสวยมากนะครับต้นตาล นะครับส่วนที่นาตรงนี้ที่เขาเกี่ยวข้าวไว้แล้วตรงนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ผมให้ดูภาพมุมกว้างนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมายืนอยู่บนทางสาธารณะนะครับ ทางสาธารณะตรงนี้เนี่ยนะครับก็ไปเชื่อมทางสาธารณะด้านโน้นนะครับตรงนี้270กว่าเมตรนะครับมีต้นตาล เป็นวิวนะครับสวยงามมาก20กว่าต้น นะครับส่วนไฟฟ้า แล้วก็ประปาเนี่ย เข้าฝั่งทางด้านนี้นะครับ เข้าฝั่งทางด้านนี้ทางโน้นไฟฟ้าผ่านตลอดแนวนะครับทางด้านโน้นเกือบ300เมตรนะครับส่วนด้านหลังทางด้านโน้นก็เป็นสวนป่าประมาณ10ไร่นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปทางด้านลำเหมืองทางโน้นติดลำเหมืองตลอดแนวเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นที่แปลงสวยแปลงหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น ที่นานะครับเขาเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวห่างโลตัสหนองฉาง 9.5 กิโลเมตรนะครับ จากตรงนี้ไปโลตัสหนองฉางนะครับ ลำเหมืองนะครับเป็นคลองนะครับคลองส่งน้ำตอนนี้น้ำอาจจะแห้งนะครับตอนนี้ นะครับอันนี้เป็นสภาพคลองนะครับน้ำอาจจะแห้งเพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยน้ำมา ช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูทำนานะครับ สภาพเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมฝั่งทางด้านโน้นนะครับทางสาธารณะแล้วก็สวนป่าทางด้านโน้นนะครับเดี๋ยวเราไปกันครับตอนนี้ผมเดินมาตรงหัวมุมที่ดินตรงนี้นะครับที่เป็นทางสาธารณะมีเพื่อนบ้านนะครับไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับทางสาธารณะฝั่งทางด้านนี้เนี่ยเป็นที่ไร่นะครับปลูกมันกับ อ้อยอยู่นะครับตรงนี้เป็นท่อประปานะครับตรงที่พี่ติยืน ต้นพยอมต้นนี้สองคนโอบไม่มิดนะครับต้นพยอมใหญ่มากนะครับต้นพยอมต้นนี้อยู่ในที่ดินนะครับ นี่คือต้นพยอมนะครับต้นไม้มงคล เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมสวนป่าฝั่งทางด้านโน้นนะครับตอนนี้เป็นทางสาธารณะนะครับเกือบ300เมตรนะครับเสาไฟฟ้าเข้ามาทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้าสวนป่านะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับผมเห็นต้นพยอมอีก 2-3 ต้นนะครับอยู่ในที่นะครับ เดี๋ยวพี่ติลองโอบต้นพยอมต้นนี้อีกทีนึงนะครับ นี้พี่ติกับพี่หลอโอบต้นพยอมอีกต้นหนึ่งนะครับมันเป็นคนละต้นจากเมื่อกี้นะครับ สองคนโอบนะครับแล้วก็จะมีแฝดอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างๆนะครับ นี้ผมให้ดูต้นพยอมต้นนี้ก็พยอมนะครับ สองคนโอบไม่มิดนะครับพยอมต้นนี้นี่คือต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับ ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นพยอมนะครับต้นใหญ่เหมือนกันแต่ผมไม่เข้าไปนะครับตรงนี้มันรกมากนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูสวนข้างในนะครับ ผมเดินเข้ามาตรงนี้นะครับอันนี้พี่หลอโอบอันนี้คือต้นแดงนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นต้นแดงใหญ่อย่างนี้นะครับหนึ่งคนโอบไม่มิด นะครับต้นแดงนะครับสูงมากประมาณ 30-40 เมตรนะครับ สวนป่าตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับพยอมก็ใหญ่ ต้นแดงก็ใหญ่เดี๋ยวผมมาทางนี้นะครับตรงที่พี่ติ อยู่อันนี้โคตรต้นแดงนะครับ ต้นแฝดเลยพี่ติลองโอบดูครับ อันนี้คือใครไม่เคยเห็นต้นแดงนะครับอันนี้อายุไม่ต่ำกว่า 60-70 ปีนะครับ นี่พี่ติโอบไม่มิดนะครับเป็นต้นแฝดเลย ต้นแดงใหญ่มากนะครับ ข้างบนทรงสวยนะครับ ฟอร์มดีด้วยอันนี้ สวยจริงๆนะครับต้นแดงต้นนี้ สวยมากอันนี้ผมรีวิวสวนป่ามาผมไม่เคยเห็นต้นแดงสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตามผมไปนะครับคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ อันนี้ต้นอะไรครับพี่หรอ อันนี้มะม่วงป่านะครับ ต้นใหญ่ไหม อ๋อประมาณนะครับอันนี้หนึ่งคนโอบไม่มิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเรื่อยๆครับเราพาลูกค้าไปชมสวนป่ากันวันนี้ เดินมาอันนี้ต้นอะไรครับพี่ติ อันนี้ก็ต้นแดงนะครับ4ต้น 4-5 ต้นนะครับ ต้นใหญ่มากนั้นดูให้ดูนะครับที่พี่ติโอบ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้แดงนะครับที่นี่ ต้นใหญ่5ต้นนะครับตรงนี้ ต้นสวยด้วยนะครับผมให้ดูด้านบนนะ โอ้โหใหญ่มากจริงๆนะครับ นี่ต้นอะไรพี่ติ อันนี้ประดู่พี่ติโอบดิครับนี่ต้นประดู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปอีกไปเรื่อยๆครับ โอเคพี่หลอนี่ต้นแดงใช่ไหมครับ ต้นใหญ่กว่าพี่หลอนะครับต้นสูงฟอร์มสวยนะครับ แสงแดดจะส่องนิดนึง นี่คือสภาพต้นแดงนะครับ สวยมากนะครับลูกค้า เดี๋ยวตามผมไปดูเรื่อยๆนะครับคลิปอาจจะยาว เนื้อที่นะครับเนื้อที่27ไร่เศษนะครับเป็นสวนป่าประมาณ10ไร่นะครับ สวนป่านี้ผมพาเข้ามาลุยป่าแล้ว ข้างในดินดีนะครับ ไม่ไกลตลาดหนองฉางนะครับห่างโลตัสหนองฉางแค่ 9.5 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็มีมะม่วงป่าเยอะเข้ามาข้างใน ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ฝั่งนี้ต้นอะไรครับเนี่ย ประดู่ หมกมันประดู่นะครับ อันนี้มะม่วงป่านะครับสองคนโอบนะครับพี่หลอพี่ติโอบอยู่ นะครับ มะม่วงไม้ป่าสวยมากนะฮะ โอเคไปเรื่อยๆนะครับโอ้ตรงนี้กลุ่มต้นแดงต้นแดงใช่ไหมครับเนี่ย
ต้นแดงครับ
โอ้ต้นแดงต้นนี้ใหญ่มาก
3-4 ต้น
3-4 ต้นตรงนี้นะฮะนี่ต้นแดง
ด้านในต้นแดงเยอะ
ต้นแดง ตรงนี้ก็เป็นต้นแดงต้นแดงตรงนี้ใหญ่ใหญ่สุดลองไปโอบดูฮะเดี๋ยวเราเข้าไปกันดู อันนี้คือต้นแดงนะครับต้นแดงเป็นไม้เนื้อดีนะครับไม้สวยไม้แข็งนะครับทำไม้ลอดไม้ข้าวไม้จันทันทำพื้นทำอะไรได้หมดนะครับสองคนโอบต้นแดงต้นนี้นะครับลำต้นตรงดิ่งขึ้นไปเลยสูงมาก <coughs> สักพักนะครับเดี๋ยวผมให้ดูลำต้น โหเปลือกเขาสวยจริงๆพี่ติ อันนี้คือลำต้นแดงนะครับ สูง30กว่าเมตรนะครับ ต้นแดงใหญ่จริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ อันนี้ลำต้นสวย เดินเข้ามานะครับ <coughs> นี่ต้นอะไรครับเนี่ย อ๋อนี่ต้นนุ่น ต้นนุ่นนะครับอันนี้คือต้นนุ่น ต้นนุ่นใหญ่มากนะครับ โอ้พี่หลอยืนอันนี้นะครับโอบไม่มิดแน่นอนนะฮะ โอเคเดี๋ยว แพนกล้องมาทางด้านนี้ พี่ติต้นอะไรครับทางนี้ ต้นแดงนะครับนี่ก็ต้นแดงต้นแดงอันนี้คือป่าต้นแดงเลยนะครับ
ต้นแดง มะม่วงป่า
แค่ต้นแดงก็คุ้มแล้วนะครับลูกค้าลองติดตามผมไปดูนะครับ นี่ต้นอะไรครับพี่ อันนี้มะม่วงป่าสองคนโอบ นะครับอันนี้ ประมาณนี้นะครับ สวยมาก
หลับต้นแดง
ถ้าปรับสวยๆที่ตรงนี้เป็นที่ดอนสูงนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ ฝั่งทางด้านทิศ เหนือจะมีคลองน้ำมีลำเหมืองนะครับแต่น้ำไม่ท่วม นั้นต้นอะไรครับพี่หรอ นั่นก็ต้นแดง อันนี้ต้นแดงนะครับ นี่ก็ต้นแดงเยอะนะครับแดงเยอะมาก ถ้าลูกค้าเข้าใจไม้เนี่ยจะรู้ว่าต้นแดง มีคุณค่ามากนะครับหายากด้วยนะครับต้นใหญ่ ต้นอะไรครับข้างหน้า ขวามือนี่ต้นแดง แดงครับ นี่อะไรพี่หรอ
ต้นในมะเลื่อม
ไม่รู้จักนะครับมะเลื่อม อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอ้มาเจอต้นแดงยักษ์อีกแล้วครับต้นนี้สวยมาก สวยจริงๆ พี่ติพี่หลออบต้นแดงต้นนั้นสิครับ ลูกค้าต้นแดงสวยมากนะครับ สวยจริง สองคนโอบนะครับนี่คือต้นแดงนะฮะ ผมให้ดูนะครับนี่คือสภาพต้นสูงลิ่วเลย ข้างบนนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ มาเรื่อยๆนะครับลูกค้า ต้นนั้นไม่รู้ต้นอะไร ต้นใหญ่นะครับต้นนั้นไม่รู้ต้นอะไรนะครับ ต้นใหญ่มาก อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย ต้นนี้ต้นแดงเหรอกี่ต้นอ่ะ สามสี่ต้นนี่คือต้นแดงนะครับลูกค้าครับ ต้นไม้สวยนะครับ ต้นไม้นี่ อันนี้แดงนะครับ
ป่าไม้แดง
ต้นแดงป่าไม่แดงเลยครับตรงนี้ ไม้แดงเยอะมากโอเคครับพี่หลอ
ยอมอยู่ด้านโน้น
พยอมก็ใหญ่นะครับตรงทางเข้าที่เราถ่ายนะครับฝั่งทางนี้ต้นอะไรพี่ติ
ไม่แดงครับ
ไม้แดงนะครับ
ต้นคูนกับต้นแดง
อันนี้ต้นมะกอก
ต้นคูนกับต้นมะกอกป่า
อันนี้ต้นมะกอกป่านะครับพี่ติโอบ อันนี้ต้นมะกอกป่า อันนี้ผมอยู่ในที่นะครับ ลูกค้า ผมเจอต้นพยอมใหญ่อีกแล้ว พยอมต้นนี้ สองคนโอบ อันนี้ต้นพยอมใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยพี่หรอ
ใหญ่ใหญ่เงี้ยวเลย
ดูนี่ต้นพยอมนะครับ อันนี้ก็คือพยอมนะครับพยอมใหญ่มากสองคนโอบเลยนะครับ ผมให้ดูต้นสูง สูงจริงๆนะครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นต้นไม้ อันนี้ต้นคูณ ต้นคูณนะครับ อันนี้มะขามยักษ์ อันนี้มะขามใหญ่มากนะครับ ลองเข้าไปโอบดูครับมะขาม ฝั่งทางนี้ประดู่ สองคนโอบเหมือนกันนะครับ ทางนี้เป็นต้นมะขาม สามคนโอบแล้วครับ นี่สองคนโอบไม่มิดแน่ นี่คือต้นมะขามนะครับ ข้างบนโอ้โหน่าทำเป็นบ้านต้นไม้เนาะ ใหญ่มากจริงๆมะขามต้นนี้60 ปีได้ไหม
น่าจะเกินนะ
ผมเดินมาฝั่งทางด้านนี้นะครับที่พี่หลอกอดอยู่ก็คือต้นแจงนะครับต้นแจงฟอร์มสวยต้นแจงโบราณนะครับเป็นไม้ขุดล้อมเหมือนกันตรงพี่ติกอดต้นอะไรฮะ ต้นมะขามนะครับ แล้วต้นนั้นล่ะพี่ ตรงๆเนี่ย ต้นมะขามนะครับ ตรงนี้มะขามเยอะ แต่ก่อนน่าจะเป็นบ้านเขาอยู่ในนี้ ต้นโน้นก็ต้นมะขามนะครับสองคนโอบ ต้นนี้ก็มะขาม โอบดูดิพี่หลอเนี่ย รวมๆก็คือไม้แดงเยอะมากนะครับอันนี้ต้นมะขามใหญ่ที่พี่หลอโอบนะครับ นี่น่าจะเป็นพวกต้นข่อยนะครับแถวนี้ สวยนะครับต้นไม้ใหญ่เยอะถ้าปรับโล่งๆเนี่ยถือว่าเป็นสวนป่าที่มีเสน่ห์นะครับ ฝั่งทางนี้กลุ่มต้นกระพี้จั่นใช่ไหม พี้จั่นนะครับทางนี้เยอะเลยหลายต้นนะครับแต่ต้นไม่ใหญ่มาก นะครับถือว่าสวย แล้วก็จะมีพวกต้นตะโกนะครับทางนี้ ตะโกเล็ก นะครับแล้วก็มีกอไผ่ ทางด้านนี้นะฮะ นู้นต้นอะไรครับเนี่ย จะเป็นต้นข่อยนะครับต้นข่อยใหญ่มาก นี่ข่อย แล้วก็ต้นตะเคอนะครับ ฝั่งนี้จะมีกอไผ่ ตรงนี้จะเป็นลำเหมืองนะครับฝั่งทางนี้ติดลำเหมือง ต้นมะม่วง ต้นตะเคอ ตรงนี้มีกอไผ่กอลวกนะครับแล้วก็ติดลำเหมือง ลำเหมืองมีน้ำไหลนิดหน่อยนะครับฝั่งทางด้านนี้มีคันคลอง เป็นเขตแนวกั้นที่ดินนะครับชัดเจนนะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่ขอบเขตชัดเจนมีแนว ลำคลองนะครับติดทางสาธารณะ2ด้าน นะครับอันไหนต้นตะเคอ อันนี้ต้นตะเคอนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นต้นตะเคอใหญ่ขนาดนี้นะครับ ลูกของเขาจะเปรี้ยวๆนะครับไปทานกับน้ำปลาน้ำพริกนะครับ นี่ต้นตะเคอใหญ่นะครับ วัยรุ่นชอบทานนะครับเปรี้ยวจี๊ด นะครับอันนี้คือต้นตะเคอนะครับลองไปเสิร์ชดูใน Google นะครับว่าต้นตะเคอเป็นยังไงลูกเขาเป็นยังไงนะครับอร่อยมากนะครับเปรี้ยว มาตรงนี้มีต้นมะค่านะครับต้นไม้ใหญ่นะครับมะค่าโมงนะครับ แล้วก็จะมีต้นพยอมตรงนั้น2ต้นนะครับแต่ผมไม่เดินเข้าไปมันรกนะครับ ตรงโน้นต้นซึกใหญ่ต้นซึกหรือมะลุมป่าน่าจะ2คนโอบนะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นต้นซึกฝั่งทางนี้นะครับ ตรงนี้แดงใหญ่นี่นะฮะฟอร์มสวยมากแดงใหญ่ ดูกิ่งก้านเขาโน่นนะครับ ข้างในเมื่อกี้เกือบ2คนโอบนะครับต้นแดงต้นนี้นะฮะ สวยมาก คือสวนป่าประมาณนี้นะครับคลิปจะยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภาพมุมสูงนะครับดูรูปร่างที่ดินแล้วก็สภาพแวดล้อมของที่ดินแปลงนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ โทรมาสอบถามแล้วก็สามารถนัดดูที่ดินได้นะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ตัวอำเภอหนองฉางนะครับตลาดหนองฉางห่างจากเทสโก้โลตัสหนองฉาง 9.5 กิโลเมตรนะครับห่างจากถนนดำลาดยางชนบทประมาณ1กิโลเมตรไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วมีพื้นที่ว่างประมาณ17ไร่นะครับทำไร่อ้อยไร่มันอยู่แล้วก็เป็นสวนป่าประมาณ10ไร่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันครับนะฮะไปกันครับ